ก็สวัสดีค่ะทุกคนวันนี้เรามาเล่น Pick a Card กันนะคะ หัวข้อในวันนี้ก็คือว่า คนที่เราคิดถึงอยู่เนี่ยเขา รู้สึกหรือคิดยังไงกับเรานะครับ ก็มีไพ่3ใบให้เลือกนะคะว่าพวกเธอ match กับไพ่ใบไหนมากที่สุดนะคะ โอเคเลย เราขอมาเริ่มคือท้องฟ้าออโรรานะ ก็แม่หมอขอเริ่มเลยละกันนะคะ ความหมายไพ่ก็ค่อนข้างจะดีนะ เธอ จะได้สิ่งที่ต้องการเร็วๆนี้ด้วยนะคะ ลูกดวงจริงๆแล้วควรจะพูดตอนท้ายๆนะ โอเค ดูลัคนาราศีเลย มีราศีกุมเด่นมาก กุม ราศี ไม่มีตุลสิพูดผิด ราศีกุม มี พฤษภ แล้วก็มี ราศีกันเล็กน้อยนะคะ โอเค เขารู้สึกยังไงกับเรา คือตัวตนลูกดวงอ่ะ เป็นตัวตนที่แบบเดอะซัน เป็นคนที่สวยแล้วก็มีเสน่ห์มากๆ หรือใครที่เกิดราศีกุมจริงๆ เธอก็เป็นคนที่มี popular นะคะ มีคนมาชอบเยอะนะ เขารู้สึกว่าตอนนี้ช่วง เขาจดจำคำพูดอะไรของเธอ หรือเธอจำคำพูดอะไรของเขาก็ได้นะคะ ที่เขาไม่เคยลืมอ่ะ มันเป็นคำพูดที่มันอาจจะ ปวดร้าวจิตใจอะไรประมาณเนี้ย แล้วมันเหมือนเราไม่ได้คุยกันกับเขาสักระยะหนึ่งไหมลูกดวง เพราะว่ามันมีไพ่ที่ไม่ได้ติดต่อกันอ่ะ ฝั่งเขาก็ เหมือนเซนส์ความรู้สึกเราไม่ได้อะค่ะ เขาก็เลยแบบรู้สึกว่า เขาจำคำพูดอะไรบางอย่างของเราได้นะคะ แต่เขา เหมือนพยายามตามส่องหรือมีคนที่ตามติดชีวิตคนนี้มาก แต่คิดว่าเป็นฝั่งเขามากกว่าลูกดวงนะคะ ที่ตามส่องอะไรบ่อยๆ ประมาณนี้ ต้องเป็นความสัมพันธ์ที่ ไม่ได้ติดต่อกันนะ คนที่เลือกไปที่หนึ่ง เพราะว่าไม่เห็นการสื่อสาร เห็นแต่ภาพอดีต ซึ่ง เขาก็คงคิดว่า เป็นคำถามมากกว่าว่าเราจะได้ติดต่อกันไหมนะคะ เพราะมันเหมือนไม่ได้มีการติดต่อกันเลย แล้วเขาก็รู้สึกว่า คำพูดในวันนั้นมันทำให้เธอเจ็บปวดไหม หรือคำพูดเขาตอนนั้นทำให้เธอเจ็บปวด โอเค ต่อ ใช่ เพราะมันไม่มีความรู้สึกเซนส์ถึงกันได้เลยค่ะ เพราะว่ามันอาจจะเข้าใจผิดกันเรื่องคำพูด หรือมันอาจจะเกี่ยวกับเรื่องไม่ได้เข้าใจกันนะคะ ถ้าเธอไม่ได้ติดต่อกับเขาไปว่า ใบแรกเนี่ยตรงสำหรับเธอนะ แล้วคำแนะนำที่เธอไพ่เลือกไปเนี่ย เขาบอกว่ามันอาจจะแมทกับสิ่งนี้ก็ได้นะว่าการที่คนคนนี้ออกไป จากชีวิตเธอหรือเธอไม่ได้ติดต่อเนี่ยเพราะว่าเธอจะได้เจอคนที่แมทกับเป้าหมายความฝันของเธอมากกว่า เพราะว่า มันมีความหมายว่า ความฝันที่เธออยากได้หรือสังคมที่เธออยากได้งานที่เธออยากได้อะ คนที่มีลักษณะแบบเขาคนเนี้ยไม่สามารถอยู่ในชีวิตเธอได้ค่ะ เพราะว่าถ้าเราเปลี่ยนไปหรือเปลี่ยนเป็นสภาพเป็นคนที่ดีขึ้นหรือ เป็นคนที่เราต้องการอ่ะบางทีคนในอดีตไม่สามารถไปกับเราได้นะคะมันก็เป็นแบบคำแนะนำที่ค่อนข้างจะแมทกับใบแรกด้วยนะ ก็คำทำนายก็มีเพียงเท่านี้นะคะลูกดวงถ้าชอบก็ฝากติดตามกันด้วยนะคะ ก็ขอบคุณมากๆนะคะคนที่เลือกใบที่หนึ่งที่เข้ามาดูแม่หมอนะคะ ใบที่สอง ลัคนาอะไรบ้างใบที่สองแม่หมอเปิดเอาไว้แล้วนะ เมษสิงห์ธนูเด่นมากธาตุไฟ เธอเป็นคนที่ สื่อสารอะไรคนก็ชอบนะชื่นชมชอบหรือ คำพูดของเธอค่อนข้างจะมีอิทธิพลต่อ กลุ่มเพื่อน แล้วก็มีHierophant ขึ้นมาเป็นคนที่ประสบความสำเร็จแล้วด้วยนะ สิ่งที่เขามองก็คือว่า <laughs> The Tower กับหัว เหมือนคนที่เลิกกันเลยหรือคนที่ไม่ได้คุยกันเขาไม่ได้อยากทะเลาะเขาไม่ได้อยากจะสู้แล้วก็เขาไม่ได้อยากที่จะ มีปัญหากับเธอคือ <laughs> แม่หมอไม่รู้ว่าเธอคิดถึงเพื่อนแฟนเก่าหรือใครใดๆก็ช่างนะคือแบบเขาอยากจะบอกเธอว่าเขาไม่อยากมีปัญหากับเธอเลย ไม่ได้อยากจะให้สงครามเย็นหรือสงครามประสาทเกิดขึ้น เพราะจริงๆแล้วเขาค่อนข้างจะมีความสุขเวลาที่อยู่กับเธอนะ เหมือนเขาอยากเจออีกอยากมาหาอีกนะ อยากเจออยากพูดคุย เขารู้ว่าเธอเลือกได้เขารู้แต่ว่า ถ้ามีเรื่องกันโกรธกันอยู่เขาบอกว่าเขาไม่ได้อยากทะเลาะแล้วก็ไม่ได้อยากทำให้เข้าใจผิดด้วยนะคะลูกดวง มันดูเป็นสถานะที่ไม่ชัดเจนเลยจริงๆไม่อยากทะเลาะไม่อยากอะไรค่อยแบบอยากให้สบายใจทั้งคู่อะค่ะ นี่คือสิ่งที่เขาอยากจะบอกนะ แล้วเขาก็มองตัวลูกดวงว่าลูกดวงเนี่ยเป็นคนที่พูดจาอะไรคนก็เคารพ เป็นคนที่ Hierophant เนี่ยก็ ไม่มีใครกล้าทำไม่ดีกับเธอลูกดวง คือเขาก็ค่อนข้างจะเคารพในตัวพวกเธอมากๆเลยแล้วก็มองว่าเธอเป็นคนประสบความสำเร็จไม่ว่าจะหน้าที่การงานหรือพวกเธอเป็นคนที่ตำแหน่ง ในทางโลกสูงมากๆเขาก็เลยรู้สึก เป็นที่น่าเคารพเขาก็เลยไม่ได้อยากจะมีปัญหากับพวกเธอนะคะ นี่คือสิ่งที่เขามองนะ ได้ไพ่ที่เธอเลือกนี่เป็นความหมาย deserve ด้วย คือเขาบอกว่า ความรู้สึกตอนนี้เรารู้สึกอะไรกับคนคนนี้ เขาก็จะรู้สึกเหมือนกันนะลูกดวงมันเหมือนกระจกสะท้อนกัน ซึ่งถ้าลูกดวงยังชอบคนนี้อยากรักษาไว้เนี่ยให้คิดในแง่ดีกับเขาแล้วเขาก็จะคิดแง่ดีกับเรานะคะเพราะว่าความหมายไพ่ใบนี้เกี่ยวกับการสะท้อน ซึ่งกันและกัน แล้วก็ถ้า คุณอยากได้การดูแลแบบไหนการทีทแบบไหนก็คือเหมือน ให้ปฏิบัติดีกับตัวเองคือรักตัวเองก่อนนะครับเหมือนเขาก็จะปฏิบัติกับเราเหมือนที่เรารักตัวเองอะค่ะมันก็เป็นไพ่แนะนำเนาะเกี่ยวกับความรักเลยอะ ก็ขอบคุณนะคะคนที่เลือกใบที่2ได้ที่เข้ามาดูแม่หมอนะครับถ้าชอบก็ฝากติดตามด้วยนะคะที่เลือกใบที่3นะคะใบที่3เขาคนนั้นของพวกเธอคิดแล้วก็รู้สึกยังไงกับพวกเธอนะแม่หมอสับไพ่ ไว้แล้วนะคะ ลัคนามีนก็ไม่ใช่มีนโทษที กุมตุลเมถุนขึ้นมาธาตุลม เธอเป็นคนฉลาดมากลูกดวง แล้วเธอก็เป็นคนที่ ใครดีมาดีกลับนะครับพวกเธอเป็นคนแบบนี้ในสายตาเขานะ มีคนเพิ่งย้ายคือเขาค่อนข้างแบบ ที่ผ่านมาตอนนี้เขาไม่เครียดแล้วแหละเขาค่อนข้างจะเครียดเรื่องเธอหรือเธอเครียดเรื่องเขาก็ได้ เขา ไม่ได้อยากจะเดิน ออกไปหรือมีคนย้ายงานถ้าไม่ย้ายงานเนี่ยก็เป็นการ move on การเดินจากนะคะ เขาคนนั้นอาจจะ ธาตุน้ำมีนกรกฎพิจิกก็ได้เป็นผู้ชายใจดีหน่อยอบอุ่นนะครับหรือมีร่างกายที่อวบนิดนึงมีน้ำมีนวลนะ ซึ่งเขาคิดยังไงกับลูกดวงเขาคิดว่าเนี่ยเราหลอกไม่ได้ เราเป็นคนฉลาดมาก แล้วเขาก็ค่อนข้าง เหมือนทำอะไรเราก็รู้ทันเขาไปหมดนี่คือสิ่งที่เขาคิด นะครับ แล้วถ้าเขาเผลอคิดว่าถ้าเขาทำอะไรผิดกับลูกดวงลูกดวงจะเอาคืนไหมอะไรเงี้ยแต่แบบจริงๆแล้วแม่หมอคิดว่าพวกเธอเป็นคนให้อภัยคนนะ เห็นจากหน้าไพ่แล้วนะครับ มีไพ่ย้ายมีไพ่ การเดินจากการพลัดถิ่น เขารู้สึกยังไงเหมือนเขาคิดว่าเธอ move on กับเขาแล้วมันเหมือนคนเก่าเลยอะลูกดวง ใช่มันเหมือนเขาอาจจะ มีอะไรให้ไม่ได้หรือให้ไม่พอเรื่องความรักหรือปัจจัยสี่ก็ได้อะค่ะเขามองว่าเธอเป็นคนเก่งเธออาจจะได้ deserve อนาคตที่ดีกว่านั้นไหมแล้วเขา จะเหมาะสมไหม เพราะว่าใบนี้ คนที่เลือกใบที่3อะเธอเลือกพระอาทิตย์ใช่ปะเป็นคนฉลาดมากๆเลย ไพ่ดาบขึ้นเยอะ ก็รู้สึกว่าเธอเนี่ย เหมาะสมกับ อะไรดีๆเนาะนี่คือสิ่งที่เขามองนะคะ เมื่อก่อนเขาค่อนข้างคิดถึงหรือเครียดเรื่องเธอมากๆแต่ตอนนี้เหมือนเขาพยายามทำใจได้เหมือนคนอกหักเลยอะลูกดวง ก็ช่วยบอกแม่หมอด้วยนะว่า มันจริงหรือเปล่าว่า เธอไปทิ้งเขามาไหมนะ โอเคไพ่แนะนำของเธอนะ ได้ไพ่ Protect นะคะ ซึ่งความหมายก็ จะบอกว่า เอาจริงๆ ลูกดวงที่เข้ามาเลือกเนี่ยค่อนข้างจะ หาเงินเก่งไหมหรือเป็นคน manage เงินดี เทคนิคความลับจักรวาล <laughs> ก็ไม่ใช่ความลับหรอกไพ่บอกว่าถ้าเราเป็นคนที่ชอบเรื่องการเงิน มากๆนะ ก็ลองสายมูแบบนี้นะ ก็คือ วางเงินไว้ที่หน้าต่าง แล้วเงินจะดึงดูดเข้ามานะครับ เหมือนไพ่แนะนำไม่ได้เกี่ยวกับความสัมพันธ์นี้เลย เกี่ยวกับว่าเหมือนลูกดวงอยากจะ up level ตัวเองมี ความร่ำรวยมากขึ้นอะไรประมาณนี้ไพ่ก็เลยอยากแนะนำบอกว่าลองมูวิธีนี้ไหม เห็นเงินสดทุกวันที่วางไว้หน้าตู้อะไรประมาณนี้ค่ะ นี่ก็คือคำแนะนำจากไพ่ พระอาทิตย์ไพ่ใบนี้นะครับ ก็ประมาณนี้นะลูกดวง โอเค ถ้าใครชอบ pick a card ที่แม่หมออ่านนะครับ ก็ฝากติดตามแม่หมอด้วยนะ ส่วนใครที่รู้สึกว่าตรงยังไงก็ฝากคอมเมนต์ด้วยนะคะ ขอบคุณที่ติดตามกันนะคะ แม่หมอมีดูดวงส่วนตัวที่อจด้วยนะทุกคนวันนี้ไปแหละ บ๊ายบาย